สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ แบบง่ายๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยกันนะคะ นี่นะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะคะ ที่จะมีลวดลายเป็นขอบแบบนี้นะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว30เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วพับจากข้างนอกเข้ามาด้านใน10เซนติเมตรจะได้ในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมานะคะ เราจะเอาเส้นที่เป็นลวดลายในลักษณะนี้นะคะ ลายเส้นนี้นะ ให้อยู่ด้านบนทั้ง4เส้นนะคะ เส้นที่1จะสวมด้วยเส้นที่2แล้วก็เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3แบบนี้นะ เส้นที่4นะคะ จะสอดเข้าตรงช่องที่1แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4นะคะ ในลักษณะนี้ ทีนี้เราก็จะใส่เหรียญลงไปเลยนะคะ สานทับเหรียญทั้ง4ด้านค่ะ นี่นะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ออกมาฝั่งขวามือ เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้ง4ด้านนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ สอดตามแนวไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับอีกครั้งหนึ่ง กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะ จับริบบิ้นพับลงมาในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นมาตรงปลายนี่นะ โค้งมาในลักษณะนี้ เสียบลงไปตรงตัวฐานนะคะ นี่นะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ค่อยๆทำไปนะคะ นี่นะคะ จะได้เหมือนกันทั้ง4ด้านแล้วนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า โค้งกลับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วโค้งกลับมาด้านหน้า จับเอาตัวริบบิ้นนะคะ พับกลับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะ ตรงฐานนี่นะ มองเห็นไหมคะหน้ากลีบนี้เลย เห็นไหม ที่เราโค้งมานะคะ ตัวเส้นของเขาเองนะ ให้ลอดผ่านให้มาออกด้านล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านนะคะ กลับด้านมา เราก็จะมาตัดริบบิ้นเส้นด้านสั้นนี้นะคะ นี่นะ ตัดออกหมดเลยนะคะ ทั้ง4ด้านเลยนะ เส้นสั้นนี้นะคะ นี่นะคะ ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า แล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นนี้นะคะ เสียบลงไปตรงตัวดอกนี่นะ ตรงฐานนี่เลยนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความสวยงามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะพอสวยงามได้แบบนี้แล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาสกอตเทปนะคะตัวของเรานี่นะ มาติดตรงกลางเลย แบบนี้นะคะเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะตัดออกให้เท่ากันหมดเลยนะคะทั้ง4ด้านนะคะเท่ากับตัวฐานนี่เลยนะ นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะนี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกโลบีเวียสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ